สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม Night Baron นะครับ วันนี้ผมไปเจอ trick หนึ่งมาโดยบังเอิญ มันไม่ใช่เรียกว่า trick หรอก แต่มันก็คือการเล่น Facebook การเล่น Instagram การเล่น Google บน Apple Watch นะครับ ซึ่งวิธีการคือมันไม่ยากเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปอะไรมาเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงละ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันทำยังไงนะครับ ไปกันเลย ก็สำหรับวิธีการนะครับก็ไม่ยากเลย ก็ให้เรากดปุ่ม Digital Crown เนี่ยเพื่อเข้าสู่หน้าเมนูของบน Apple Watch นะครับ แล้วก็หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วก็รู้จักด้วยแหละกับแอป Message ใน iPhone แล้วก็ Apple Watch ก็คือไอตัวหน้าต่างคำพูดแล้วก็สีเขียวๆเนี่ย ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลย ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เรากด Force Touch ลงไป แล้วก็ขึ้นคำว่าข้อความใหม่ คือนี้เราจะส่งหาใครก็ได้นะครับ ซึ่งสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะส่งหาเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับก็ผมจะใส่เบอร์ไปแล้ว แล้วก็ทีนี้พิมพ์ข้อความ จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าไอ้ตัวแบบพิมพ์เนี่ย ว่ามันทำไมถึงพิมพ์ได้บ้างไม่ได้บ้างในบางครั้งนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยได้ตั้งค่าให้เวลาพูดพิมพ์แล้วพูดเอ้ยพูดแล้วก็พิมพ์เนี่ย มันเป็นภาษาไทย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกันไหมกับตรงนี้นะ ซึ่งของผมก็จะใช้วิธีที่ง่ายกว่า เพราะว่าจะให้พิมพ์ใน Apple Watch ตลอดมันก็คงจะลำบากใช่ไหมครับ หน้าจอเล็กนิดเดียว แล้วก็ไม่มีแป้นพิมพ์ด้วย ผมก็ใช้วิธีการ เข้ามาใน iPhone ครับ ครับ แล้วก็เราเลือกใครก็ได้สักคนหนึ่งที่อยู่ใน Message นะครับ แล้วก็กดเข้ามาเลย แล้วก็เราสมมุติว่าเราจะเล่น Facebook นะครับ เราก็พิมพ์ www.facebook.com ไปเลย แล้วก็กดส่งเลยครับ แล้วก็นี้ผมทำเผื่อ Instagram เผื่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ www.instagram ไปเลย แล้วก็ .com นี่คือผมทั้งหมดผมส่งไป 2 ลิงก์ก็คือ Facebook กับ Instagram ใช่ไหมครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูใน Apple Watch ซึ่งเครื่องนี้คือเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น คนละเครื่องกันกับที่ sync ไอ้ตรงนี้นะฮะ ก็ผมได้ทำเพื่อสาธิตเพื่อให้จะได้เห็นเข้าใจง่ายๆ ซึ่งจริงๆใช้ iPhone เครื่องเดียวกันก็ได้นะครับ ที่ sync กับ Apple Watch เนี่ย เราก็ส่งหาใครก็ได้แค่สักคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งจริงๆไอ้เครื่องที่ sync กับ Apple Watch เนี่ยผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาเลยในแอป Message ทีนี้จะเห็นได้ว่ามีคนที่ผมส่งข้อความเมื่อกี้ครับ มันเข้ามาแล้ว เราจะส่งออกหรือให้เขาส่งเข้าก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ให้มันมีลิงก์ Facebook ในนี้เนี่ย แล้วก็ถ้าสมมุติเราจะเล่น Facebook เราก็กดเข้าไปในนี้เลย ซึ่งใช้คำว่าอะไรดี ข้อเสียของการเล่น Facebook ตรงนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นหอยทากเป็นตะคริว หอยทากเป็นตะคริวคือพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ คือมันช้ามากด้วยความที่ว่ามันสะดวกนะครับ มันอยู่บนข้อมือเรา แล้วก็ เราสามารถ โพสต์ได้ ดูรูปภาพได้ กดไลค์ได้ คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าเราดูวิดีโอไม่ได้นะครับ ก็มันจะเป็นเหมือนกับ Facebook ใน Safari แต่ในขนาดหน้าจอจิ๋วนะครับ ก็สามารถดูการแจ้งเตือนได้ กดโพสต์ได้นะครับ นี่ก็ Facebook ก็จะประมาณราวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยทั่วไป ซึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้เลยคือมันค่อนข้างช้านิดนึง แต่ด้วยความที่ว่า ขอพูดอีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่าด้วยความที่ว่า มันพกพาสะดวก เพราะนาฬิกาส่วนใหญ่มันจะอยู่กับเราทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งบางคนก็ใส่ทุกวันเลยนะครับ ครับก็หน้าตามันก็จะราวๆนี้นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกันเลยกับ Facebook ใน Safari นะครับ สมมติว่าผมจะเล่น Instagram ซึ่งจริงๆแอป Instagram เนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ใน Apple Store ใน Apple Watch ด้วยนะครับ ไม่ใช่ Apple Store เมื่อก่อนมันเคยอยู่ใน App Store บน Apple Watch ด้วย แล้วทีนี้มันถูกถอดออกไปด้วยเหตุผล น่าจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ใน Facebook เนี่ยปกติแล้วมันจะไม่มีแอปบน Apple Watch ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราสามารถเล่นได้ด้วยวิธีนี้ แล้วก็สมมติว่าเป็น Instagram นะครับ ผมก็แตะ Instagram ได้เลย ก็พอเปิดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เหมือนในแอป Instagram ใน iPhone ของเราปกติเลยนะครับ ก็จะราวๆนี้เลย ดูการแจ้งเตือนได้ กดไลค์ได้นะครับ ดูรูปภาพได้ แต่จริงๆแล้วเมื่อเข้ามาเนี่ย มันจะให้เราเข้าสู่หน้าลงชื่อเข้านะครับ เดี๋ยวล็อกอินให้เราใส่อีเมล password ตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่ความถนัด ซึ่งเมื่อกี้ที่หลายคนเห็นตอนผมส่งข้อความเนี่ย มันไม่มีให้แบบพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับ มันสีดำล็อกไว้ไม่ให้เปิด แต่ว่าพอเป็นของ Facebook กับ Instagram เนี่ย พอเปิดเข้ามาปุ๊บ ไอตัวพิมพ์เนี่ยมันเปิดให้ผมพิมพ์ได้ซะงั้น ก็ใช้วิธีการเดียวกันครับ ก็กดล็อกอินแล้วก็กดที่เป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมล password ของเราปกติไปเลย ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ใช่แค่ Facebook กับ Instagram นะครับ ยังมีแอปอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ได้ แต่คือด้วยความที่ว่ามันช้านิดนึง ก็อย่างที่ผมบอกไปหลายรอบแล้วแหละ ก็คือเอามาใช้งานทดแทนกันได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคงไม่มีอะไรที่จะมาทดแทน iPhone ได้ณตอนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ